มาอัปเดตความคืบหน้าครับ สำหรับโปรเจกต์รถคีบอ้อย Diy มื้อนี้เฮาก็ ใส่เครื่องแล้วนะ ใส่เครื่องใส่ ยึด พวงมาลัย ใส่คันเกียร์ อันนี้ก็เป็น เป็นโครง รถ อีแตนเฮาธรรมดาครับ เพียงแต่ว่าเฮาออกมากลับ มากลับทาง เกียร์นะ จากเกียร์ปกติมันตั้งอยู่เฮาเอามานอนลง นะ ก็เฮ็ดเป็นเกียร์ใหม่ตัวนี้กลับทาง จากเดิมมันมันอยู่ฝั่งที่เฮากลับทางมาอยู่อีกฝั่งหนึ่ง เพื่อจะให้น้ำมันเกียร์บ่ไหลออก นะ โอ้ตอนนี้ก็ คืบหน้าไปหลายแล้วครับ นี่เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ตรงนี้ก็เป็นโครงเบาะ เฮาก็มาเชื่อม เราก็เอาเบาะมาวางตรงนี้ นะ พวงมาลัยก็ใส่เรียบร้อย นี่ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างละ เดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปครับ ว่าจะออกมารูปแบบใด สำหรับ รถคีบอ้อยคันนี้